ครับ หนูจะเอาอะไรลูก เอานี่ไหม หิวเปล่าครับ เนี่ย เอาไหมชิ้นเอานี่ไหมลูก เอาไหม ไม่เอาเหรอ นี่ไงเมียวเมียว เอาไหม นี่นี่นี่ หิวอะดิใช่ไหม หิวหรือจะเล่นลูก มาเข้ามาเข้ามาในถุงเลย เข้าไปเลย นี่ไง อ่ะชิ้นนี่หนู ชิ้นครับ อ่ะมานี่ นี่นี่นี่ชิ้นนี่หนู เข้าไหม โอ้ยเข้าไปเลย แมวถุงแมวถุง อ้าวอ้าวอ้าว